เลยในการขายที่ดินไปได้นะครับผมที่ผมเจอมาเลยวันนี้เป็นเคสที่เจอมาเลยเนื่องจากผมเป็นนักรีวิวที่ดินนะครับผมในการขายที่ดินอย่างเงี้ยก็จะมีคนติดต่อมาให้ทำโฆษณารีวิวที่ดินให้แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมสะดุดและเอ๊ะมากเลยครับผมและผมอยากจะมาแชร์ให้กับคนที่อยากจะขายที่ดินทุกคนนะครับผมนะฟังกันไว้นะครับผมนะทำความเข้าใจไว้เลยว่าสิ่งเนี้ยคือเรื่องของราคาคือผมก็สอบถามตาม step เลยทั่วไปนะเกี่ยวกับข้อมูลแปลงที่จะทำข้อมูลในการรีวิวแปลงนะครับผมแต่มาสะดุดอยู่สิ่งหนึ่งอ่ะก็คือเรื่องของราคานี่แหละครับผมนะคือของราคากับตัวแปลงที่ดินเนี่ยมันไม่ match กันอย่างแรงเลยครับผมแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราคาเน้นๆเลยวันนี้เจอมาสดๆร้อนๆนะครับผมนะเรื่องของราคานะครับหากเราตั้งราคาสูงเกินจริงใช่ครับอสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับส่วนใหญ่จะราคาขึ้น เราตั้งราคาให้ขายได้ในปีนี้นะครับถ้าเราไปตั้งเผื่อขายได้ในอีก20ปีข้างหน้านะผมเรียกได้ว่าราคาอีกชั่วลูกหนึ่งเลยอะนะถ้าเราไปขายราคานั้นเราก็จะขายได้ณตอนนั้นเลยครับณตอนชั่วลูกเลยนะครับผมพูดตรงๆเลยนะ พยายามตั้งราคานะครับผมนะวิธีนะพยายามตั้งราคาเราสอบถามก็ได้นะครับสำหรับเจ้าของทรัพย์นะที่ไม่รู้ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่นะครับลองสืบทรัพย์ดูบริเวณรอบๆแถวๆรอบๆใกล้ๆเคียงนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ดีว่าทรัพย์ประมาณเดียวกับเรามีบ้านก็เหมือนกันขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันแล้วเขาขายเท่าไหร่จุดเด่นของแปลงเราคืออะไรนะครับผมนะเราก็ต้องทำจุดเด่นออกมาให้มันดึงดูดนะครับผมนะวิธีที่การจะขายได้ถ้าอยากขายได้ภายในปี2ปีนี้ก็ต้องตั้งราคาที่มันเข้ากับปี2ปีนี้เท่านั้นนะครับผมนะใครที่คิดจะทำรีวิวก็เหมือนกันที่ติดต่อมานะครับผมเราคัดก่อนไม่เอาทุกแปลงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมรู้เลยว่า mindset หนึ่งเลยของคนที่จะจ้างเนี่ยคือไหนๆฉันก็จะขายได้แล้วฉันก็ขออัพราคาหน่อยนะซึ่งความเป็นจริงไม่ได้นะครับผมไม่ทำผมไม่รับด้วย
ผมอยากให้มองย้อนกลับไปนะครับผมว่าวินาทีแรกที่ตัดสินใจขายที่ดินแปลงเนี้ยขายไปเพราะอะไร สำหรับคนที่ไม่ได้เดือดร้อนจะขายได้ก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยครับผมเป็นสิทธิ์ของท่านเพราะว่าเป็นที่ดินของท่านแต่ส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจมาจ้างรีวิวขายให้เนี่ยอยากขายเพราะว่าเดือดร้อนกันทั้งนั้น ลองย้อนถามใจลึกๆนะครับผมนะว่าอยากขายได้จริงไหมอยากปลดภาระอยากเอาเงินไปทำในสิ่งที่มันปิดจุดที่เราเดือดร้อนนะลองคิดถึงสิ่งนั้นในการตั้งราคานะครับลองถามใจตัวเองดีๆนะครับผมการทำรีวิวทำการตลาดไม่ได้หมายความว่าจะขายได้ 100% นะครับมันแค่เป็นการเปิดกว้างให้แปลงที่ดินของท่านไปอยู่ในสายตาของคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้นพูดง่ายๆมันก็คือเหมือนให้คนมาเดินตลาดแล้วเจอสินค้าของเรามากขึ้นส่วนคนเดินตลาดหรือว่าลูกค้านะครับที่เข้ามาดูสินค้าเนี่ย เขาไม่ได้โง่นะครับนะ เขาเดินตลาดเขาเคยเดินมาแล้วเขาเคยผ่านมาหลายชิ้นหลายอันหลายแปลงนะครับเขาตัดสินใจได้เขารู้เลยว่ามันแพงไหมมันดีไหม ไม่ใช่แค่ท่านนะครับที่ตัดสินใจว่าอยากจ้างรีวิวแล้วขอตั้งราคาขายสูงๆหน่อยเพื่อจะขายได้แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ คนชมคนเดินตลาดเขารู้นะครับว่าอันไหนดีไม่ดีอันไหนแพงไม่แพงตั้งราคาให้สมเหตุสมผลและจะทำให้การจ้างรีวิวมันเพิ่มโอกาสในการขายแปลงที่ดินได้จริงๆครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับประสบการณ์ที่ใครเจอมานะว่าขายไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไรบ้างลองมาแชร์ให้ผมฟังหน่อยครับลองมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ